สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการเจาะลึกความสำเร็จนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ อยู่กับณัฐมนกฤษณาคุปค่ะ จะเป็นผู้ที่ล้วงลับประเด็นสำคัญต่างๆนะคะสำหรับแขกรับเชิญที่ประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ กับบริษัท Joy and Coin ของพวกเรานั่นเองค่ะ คุณผู้ชมแล้ววันนี้นะคะ เรายินดีค่ะ ที่จะต้อนรับคุณพดุงโอชาพงศ์ค่ะ หรือว่าพี่เฉยนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
พี่เฉย หรือว่าคุณเฉยแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมเลยค่ะ
ครับ ครับผมพนงโอชาพงศ์นะครับก็ ประวัติเดิมนะครับก็เป็นคนที่อำเภอปากพนังครับจังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับก็เป็นคนที่มาจากครอบครัวธรรมดานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าโชคดีที่ได้มีโอกาสเรียนหนังสือ
ค่ะ
นะครับและจากครอบครัวที่ลูกแม่กับพ่อเนี่ย10 คน นะครับผมเป็นผู้ชายคนเดียว
ใช
แล้วก็ได้มีโอกาสเรียนหนังสือนะครับถึงแม้จะเป็นคนที่เรียนหนังสือไม่เก่งเรียนซ้ำชั้นบ้างอะไรบ้าง
่ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ก็สามารถดิ้นรนช่วยเหลือตัวเองเกี่ยวเรื่องของขายของบ้างอะไรบ้างเพื่อหาตังค์เรียนนะจนจบกระทั่งม.ปลายแล้วก็จบปริญญาตรีด้านการเกษตร
ค่ะ
นะครับก็เรียนไม่เก่งแค่เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นะครับ
นั่นแน
นะแล้วก็
่
เรียนจบระดับปริญญาโทจากมหาลัยเกษตรศาสตร์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสสอบบรรจุเป็นข้าราชการครู
อ๋อเป็นครูด้วย
นะครับ ครับก็เสียงไม่ชัดอย่างนี้ฮะเขาให้เป็นครูได้
เหรอ
นะครับ ก็เป็นครูแค่ 10 ปีครับที่นครปฐม
เป็นคุณครู เหรอคะ เป็นคุณครูสอนวิชาอะไรคะคุณเฉย
ที่ สอนวิชาเกษตรครับสอนวิชาเกษตร
เหรอก็คือถนัดทางด้านเกี่ยวกับชอบด้วยแหละใช่ไหมคะ
ก็สอนได้10 ปี
เกี่ยวกับเกษตรกร
ผมจบด้านการเกษตร ถามว่าชอบไหม ความใฝ่ฝันของผมผมอยากเป็นแพทย์นะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่มีเงินเรียนนะครับสอบได้โปรแกรมวิทย์ละแต่ต้องย้ายโปรแกรมมาเรียนด้านการเกษตรเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นโปรแกรมที่ว่าเรามีเวลาที่จะ ขายของเพื่อหาเรียนตังค์ส่งตัวเองได้นะครับเพราะว่าถ้าคุยกันเล่นๆก็ประวัติพ่อแม่ผมเขามีเชื้อเจ้าครับคือเป็นเจ้าเมืองการพนันครับ เพราะนั้น
กำลังจะตั้งใจฟังเลยคุณเฉย
<laughs> นะครับ <laughs> ครอบครัวก็เลยต้องลำบากต้องหาเงินเรียนหนังสือเองนะแต่ว่ามีคุณแม่ที่เก่งมากๆที่สามารถดูแลแล้วก็
ว่าเจ้าอะไร
ส่งเสียให้ผมเรียนจนจบได้แล้วก็
อ๋อ
รับราชการเป็นข้าราชการครู
ใช
ก็คิด่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีละในชีวิตเพราะว่าความใฝ่ฝันของข้าราชการเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยฝันเพราะมันมีสวัสดิการบ้างอะไรบ้าง
ถูกต้อง ใช
นะครับก็เป็นสิ่งที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะชอบเหมือนกัน
่ ใช่ที่มั่นคงสวัสดิการดีว่างั้นเถอะ
ใช่แต่ว่า
แต่ว่า
แต่ว่าเมื่อเราได้เข้ามาแล้วเนี่ยเราถึงได้รู้ว่าสัจธรรมของความเป็นจริงเกิดอะไรขึ้นนะครับอาจจะเป็นงานที่คนอื่นเขาชอบหรือเขาทำได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะกับผมนะครับเพราะว่าผมทำงานแล้วเนี่ยก็จบปริญญาโทก็จริงแต่ว่าทำงาน10
อืม
ปีเนี่ยก็เงินเดือนไม่ถึงหมื่น
อืม
นะครับแล้วก็
10 ปีเลยเหรอคะ
10 ปีครับ10 ปีแล้วก็
ค่ะ
สร้างหนี้สินให้กับตัวเองนะเพื่อความมั่นคงเนี่ย ร่วมๆ200,000 บาท
โอ
นะทีนี้ได้มาได้ข้อคิดว่าเอ๊ะถ้าเราทำงานประจำไปสัก10
้
ปีแล้วเนี่ยถ้ายังไม่รวยนะขืนทำต่อเนี่ยมันต้องมีหนี้เพิ่มอ่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งใจทำต่อเนี่ยแสดงว่าคนที่ตั้งใจจนนะไม่ใช่ใครอ่ะตัวเราอ่ะ
ก็เออเองค่ะ
ตัวเราเองนะครับนะเพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งก็ได้รับสัจธรรมว่าผมมีเพื่อนแล้วก็เป็นข้าราชการครูเหมือนกันแล้วก็เสียชีวิต
ค่ะ อืม
ก็หลังจากที่จัดการงานศพเรียบร้อยแล้วเนี่ยประมาณหลังจากนั้นก็ประมาณไม่เกิน2 เดือนเนี่ยครอบครัวเขาต้องออกจากบ้านพัก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่มีหน่วยงานราชการที่ไหนจ่ายเงินเดือนให้กับคนที่เสียชีวิตแล้ว ผมได้พบสัจธรรมอันนี้
อืม
นะครับก็อาจจะเหมาะกับคนอื่นนะครับแต่ว่าผมมองแล้วไม่เหมาะกับผม
อืม
ในช่วงหนึ่งผมก็ได้มีโอกาสได้ศึกษาเรื่องของเครือข่าย
ค่ะ
นะครับในเครือข่ายว่าเอ๊ะภายใน2 ปี 3 ปีทำไมเขาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ
ค่ะ
ทำไมจากคนที่ไม่มีบ้านมีรถทำไมเขามีได้
ค่ะ
แสดงว่ามันต้องมีหนทางละนะมีหนทางถ้าถามตัวผม
อืม
มันไม่ใช่หนทางเลยเพราะยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเข้ามาศึกษาด้านเครือข่ายแล้วก็เอาเวลาบางส่วนของงานประจำนะครับ
อืม
ก็มาทำธุรกิจนั้น
อ๋อทำควบคู่ไปด้วย
นะธุรกิจนี้ก็เขาคงเอ่ยชื่อได้เพราะว่าธุรกิจนี้เขาก็เป็นครูของผมได้ให้ความรู้ได้อะไรต่างๆผมเพราะว่าผมทำถึง15
อ๋อ
ปีก็คือบริษัทแรกของประเทศไทยก็คือบริษัทแอมเวย์นะครับก็ถือว่าเป็นครูเพราะว่าวันนี้เขาให้ความรู้มานะครับตรงนี้
อ๋อ อืม
ก็15 ปีผมก็เลย ได้รับความสำเร็จเหมือนกันระดับพอสมควรที่เลี้ยงตัวเองได้ผมก็เลยลาออกจากราชการ
ค่ะ ใช่ อืม
นะครับลาออกจากราชการแล้วก็ในที่สุดทำไปก็ มันไม่ใช่คำตอบของชีวิตเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าผมเนี่ยเป็นคนที่อยากจะทำงานสักระยะหนึ่งแล้วหยุดทำแต่รายได้อะมันไม่หยุด
ค่ะ ยังมีอยู่ค่ะ
ยังมีอยู่ก็เลยมันไม่ใช่คำตอบก็เลยขายธุรกิจไป
อืม
นะแล้วเข้ามาทำธุรกิจอื่นเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าเครือข่ายเท่านั้นแหละที่จะเปลี่ยนชีวิตเราได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นงานที่ว่าเราไม่มีประสบการณ์ไม่มีต้นทุน ใช้เวลาน้อยความเสี่ยงไม่มีเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นโอกาสก็ศึกษาบริษัทโน้นบริษัทนี้อีกประมาณ3บริษัท
โอ
รวมแล้วเป็น 4บริษัท
้ เยอะมากๆเลย
ก็ทำจริงๆประมาณ4บริษัทแต่ศึกษาบริษัทเนี่ยเป็นร้อยหลายร้อยเลย
ค่ะ
ก็เข้ามาทำก็บางทีก็เจอแผนที่ลักษณะว่าเหมือนกับต้องรักษายอดต้องต่ออายุมันก็ไม่เหมาะอีกแล้ว นะครับเพราะว่าการรักษายอดเนี่ยมันบ่งบอกอะไรครับบ่งบอกว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเรามีลูกและลูกเรารักษายอดไม่ได้เนี่ยธุรกิจทั้งหมดเนี่ยมันจะหายไป
อืม
มันจะพัดขึ้นสู่ข้างบนด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็บางธุรกิจก็มีลักษณะจ่ายผลประโยชน์ตาม ขาอ่อนขาแข็งบ้างอะไรโอ๊ยรักษายอดมันก็ไม่ใช่คำตอบ
อืม
บางบริษัทนี้ก็มีการแนะนำสินค้า แนะนำไปไม่มีผู้บริโภคซ้ำ มันก็ไม่ใช่ธุรกิจอีก
ก็ไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าเคยอ่านหนังสือเจอว่าถ้าเราแนะนำสินค้าไป10คนถ้ามีการซื้อซ้ำมากกว่า5เขาบอกให้รีบทำ
อืม
นะแต่ถ้าซื้อซ้ำน้อยกว่า5ให้เลิกเถอะ
<chuckles>
นะครับตรงนี้เพราะว่าวันนี้เรื่องของการเลือกทำบริษัทเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะผมว่า19ปีนะครับถามว่าสำเร็จทุกบริษัทไหมสำเร็จเลี้ยงเป็นอาชีพได้
ก็ถือว่าสำเร็จได้เลยใช่ไหมคะ
สำเร็จได้นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่คำตอบก็คิดจะเลิกทำแล้วเพราะว่าความฝันอะไรต่างๆมันหลายปีแล้ว
ค่ะ อืม
แต่ก็มีวันหนึ่งก็ได้มีบังเอิญดูทีวีแล้วก็เจอท่านประธานทางทีวี
ค่ะ
แล้วก็ได้
ในช่อง JCTV อันนี้เลยใช่เปล่าคะหรือว่าช่องอื่นก่อน
ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าช่องอะไรวันนั้น
นานมาก
เพราะว่าดูตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งวันนี้ยังไม่ได้ดูทีวีครับเพราะว่าวิ่งทำงานอยู่นะครับ
<chuckles> อ๋อมัวแต่ทำงานหาเงินอยู่
ก็ประมาณสัก40 นาทีที่ท่านแสดงวิสัยทัศน์แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของจอยคอยทำให้ผมมีความรู้สึกว่าธุรกิจบริษัทแบบนี้มีด้วยเหรอเพราะผมเองเวลาคนทำอะไรแล้วเนี่ยผมจะไม่มองอย่างอื่น
อืม ค่ะ
พอเห็นว่ามันดีจริงผมก็เลยเปิดเว็บไซต์ดูศึกษาได้2 วัน 3 วัน 3 คืนละ
ศึกษาด้วยตัวเองเลยเหรอคะ
ศึกษาด้วยตัวเองครับศึกษาว่า ก็มีคำตอบว่าเอ้ยบริษัทนี้มันมีด้วยเหรอแล้วก็
มันมีข้อแตกต่างสำหรับบริษัทอื่นที่เราเคยทำมา
เยอะเลยครับเยอะมากๆเลยเยอะมากๆเลยผมก็เข้ามาที่บริษัทด้วยตัวเอง
ค่ะ
เข้ามาบริษัทเพื่อมานั่งเรียนรู้มาศึกษาซื้ออุปกรณ์หมดทุกอย่างเลยแต่ไม่มีใครรู้แหละว่าผมยังไม่ได้ทำ
อืม ค่ะ
ก็ไปศึกษาพอได้คำตอบปุ๊บก็วันที่28 เมษายนก็ตัดสินใจเข้ามา
โอ้โฮจำวันนั้นได้ด้วย
28 เมษายนปี 53 นะครับ
ค่ะ
ก็เข้ามาทำนะครับถามว่ามีเหตุผลอะไรที่ทำนะครับเพราะว่าเรื่องของแผนการตลาดนะครับที่มันออกแบบมาง่ายโดยท่านประธานเนี่ยมีความรู้เรื่องพวกนี้นะครับแผนอื่นเนี่ยต้องรักษายอดต้องต่ออายุแผนนี้มันไม่มี
ค่ะ อืม ค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่าผลประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยคะแนนทั้งหมดหรือแต้มคะแนนเนี่ยมันเก็บได้ตลอดชั่วลูกชั่วหลานเลย
ช่วยอืมแถมยังเป็นมรดกให้ได้ด้วยค่ะ
นะครับไม่มีการตัดทิ้ง และแถมยังนับสะสมขึ้นตำแหน่งโดยไม่จำกัดเวลา
ค่ะ
แล้วเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมหลากหลายที่เราต้องกินต้องใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องถ้ามีคนเข้ามาตรงนี้เขาซื้อกินซื้อใช้เขาได้ยอดได้แต้ม
ใช่ ค่ะ
ที่เราไปซื้อที่อื่นเราได้อย่างอื่นเราก็ยังซื้อแต่ซื้อที่นี่มันได้เงินมันน่าจะซื้อที่นี่
ได้อย่างอื่นด้วย
แล้วอีกอย่างหนึ่งดูวิสัยทัศน์ของท่านประธานเนี่ยท่านก็อยากจะกระจายรายได้สู่สังคม
ค่ะ
นะครับคือแบ่งปัน ค่าการตลาดอะไรต่างๆที่อยู่กับคนบางกลุ่มเนี่ยที่เราไม่มีโอกาสเนี่ยให้กับประชาชนคนธรรมดา
ค่ะ
ก็คือสร้างรายได้แบบรวยกระจาย
อืม
ไม่ให้รวยกระจุกนี่คือโอกาสหนึ่งละที่จอยคอยให้โอกาสแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็มีความเชื่อมั่นว่าผมมีประสบการณ์
อืม ใช่ ค่ะ
ผมก็ยังมีความฝัน
ค่ะ
แล้วก็มี วิสัยทัศน์ที่ร่วมกับท่านประธานละที่ว่าจะสร้างเครือข่าย
ค่ะ
ท่านประธานมีสินค้ามีบริษัทแต่ผมมีช่องทางจัดจำหน่ายคือญาติพี่น้อง
อืม
ก็เลยตัดสินใจเข้ามานะครับก็ใช้เวลาก็ประมาณปีกว่าๆก็สามารถประสบความสำเร็จได้
อืม ใช่ เรียกได้ว่ากว่าจะมาถึงทุกวันเนี้ยสำหรับความสำเร็จกับ
นะครับ
Joy and Coin มันก็จะต้องผ่านช่วงเวลาที่เป็นอดีตที่มีเขาเรียกว่าพลิกผันเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับ
อ่าใช่ใช่ใช่
การที่อ่านเก่งแล้วอะนักศึกษาจบปริญญาโทมาเป็นครูเป็นครูเสร็จก็มาทำธุรกิจขายตรงกับหลายบริษัทก็คือศึกษามามากกว่า100บริษัทแต่ก็คือทำประมาณ 3-4 บริษัท
สี่บริษัทฮะสี่บริษัทสี่บริษัท
4บริษัทใช่ไหมคะแล้วมาลงเอยที่สุดท้ายก็คือที่นี่ ที่สุดท้ายของชีวิตเลยหรือเปล่าคะ
ก็คงต้องเป็นแบบนี้เพราะอายุก็มากแล้วนะครับจะ 60อยู่แล้ว
อา <chuckles> ใช่มันเหมือนต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ใช้ความคิดของเราจริงๆนะคะถึงจะกล้าที่จะแบบ เปลี่ยนบริษัทไปเรื่อยๆจนจะเจอของตัวเองที่ตอบโจทย์ตัวเองได้ว่างั้นเถอะ
<laughs> คือผมมีข้อคิดอยู่นิดหนึ่งว่าถ้าผมจะทำอะไรเนี่ยหมายความว่าคือให้มันไปกันข้างหนึ่งล่ะ
เนาะ อืม
ให้เสร็จข้างหนึ่งอย่าสำเร็จมากหรือสำเร็จน้อยเนี่ยยังไงก็ถึงที่สุดแต่บัง่เอิญว่าเมื่อเข้ามาธุรกิจที่นี่ผมดูแล้ว
ใช
ก็ด้วยทัศนคติของผมนะ
ค่ะ
ที่ผมศึกษามาแทบทุกบริษัทเนี่ย ก็ไม่มีบริษัทไหนนะครับที่มีแผนการตลาดที่ง่ายเท่าที่นี่แล้ว
อืม
นะครับ ง่ายเท่าที่นี่แล้ว
ต้องบอกเลยค่ะว่าคุณเฉยเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งบุคคลหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่สามารถยืนยันได้ว่าจากการทำธุรกิจขายตรงมาเกือบทุกบริษัทในประเทศไทยแล้วเนี่ยที่นี่คือมีแผนการตลาดที่ง่ายและดีที่สุดและสามารถตอบโจทย์ในชีวิตของเขาได้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครนะคะที่อยากที่จะมาร่วมธุรกิจกับเรานะคะหรืออยากจะมาเป็นลูกทีมของพี่เฉยเนี่ยสามารถโทรเข้ามานะคะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะ
นะครับตรงนี้ อ่า ครับ
บุคคลท่านนี้คือมีอะไรที่เยอะที่น่าคุยจริงๆสำหรับเสียงที่เป็นเอกลักษณ์นิสัยลักษณะของเขาที่มีความแบบมีเสน่ห์และฮาในตัวอยู่ตลอดเวลาคุณผู้ชมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยอยากจะคุยกับคุณเฉยอย่างแน่นอนนะคะโทรเข้ามาหาคุณเฉยได้นะคะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะเดี๋ยวนัดบอกเบอร์ให้ 0813084083 ค่ะ 0813084083 ค่ะคุณผู้ชมอย่ากลัว อย่าท้ออย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ แค่คุณแบบ มั่นใจในตัวเองแล้วก็ลองที่จะทำก่อน แล้วก็เปิดโอกาสเปิดใจให้ตัวเองแล้วมาร่วมธุรกิจกับเราค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เบรกกันสักครู่เดียวค่ะสำหรับช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกประเด็นหลักๆกันต่อพักกันสักครู่เดียวค่ะ
ใช่